ที่เรากำลังเหยียบอยู่ตรงนี้นะครับมันเป็นหลุมฝังศพเป็นป่าช้าซ้อนป่าช้า
โดยส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นเหวเป็นป่า
ครับ
จริงๆบางทีมากกว่าหนึ่งชีวิต
เขาหลบอยู่ใต้หินนั้นเห็นชัดมากคราวนี้เหมือนเมื่อกี้ตอนหินเสียงหินแตกคราวนี้เหมือนเขาโผล่
เขาเริ่มใกล้เข้ามาแล้ว
เดินเข้ามาเรื่อยๆ
อ้าวหัวหนูตั้งอีกแล้ว
ใช่เขาบอกว่าเขาอยู่ตรงนั้น เขาบอกว่าเขามีที่อยู่เขาบอกว่า
ฮะ
ไปดูเลยเห็นเขาเลยเรามองไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมต้องบอกงี้ว่า เรามองไม่เห็นตอนนี้เราอยู่ที่ทางรถไฟเมื่อกี้ทุกคนเห็นพร้อมกันไหมครับ
เห็นค่ะ
ตรงนั้นขยับ
พร้อม
เห็น
อาจารย์
ขยับหลังจากถ่ายที่ถ้ำเขาขาดเสร็จแล้วน้องตี้มือหงิกนะครับตอนนี้เสียงระฆังแต่ว่าเมื่อกี้เสียงหลังคามันเสียงอะไรโดนหลังคาก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยครับห้อยลงมาเรียงรายกันบางคนก็แขวนคอเพื่อสังหารประหารชีวิต
ค่ะ
คือเห็นปากเนี่ยเวลาห้อยลงไปเนี่ยปากบนเนี่ยคือย้อยลงมาตอนเสียชีวิตนะครับย้อยลงมาฉีก
อ๋อ